สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ ทุกๆ ท่านเลย หรือว่ามิมิแสงทองฟินแลนด์จ้า มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่ลูกอยู่บ้าน <laughs> มาขนต้นข้าวโพดค่ะ ขับรถมาเอง พี่พรเอารถคันขาวไปต่อทะเบียน ถุงมือพร้อมแต่งตัวชาวนาเต็มร้อย <laughs> เกิบบูท แต่ใส่ไปนะมันก็จะเป็นเกิบบูทนะคะ ตอนแรกเห็นคิ้วที่เป๊ะๆ นี่ เพราะว่าตอนแรกว่าเตรียมตัวออกไปว่าจะไปกับพี่พร ที่นี่มันบ่หลายอย่างไหมคะแม่ ก็เลยได้มาเอาต้นข้าวโพดซอยแม่ก่อน ตอนแรกนึกว่าจะได้ไปตลาดก่อนนะ นี่ก็เลยเอาแยกกันไปดีกว่า <laughs> ก็เลยให้พี่พรไปต่อผู้เดียว เสร็จแล้วก็จะมาแบกต้นข้าวโพด แม่กับน้าลาวตัดต้นข้าวโพดอยู่ในป่ามันป่า ตัดต้นข้าวโพดไปปั่นให้วัว ไปปั่นให้วัว หว่านข้าวแล้วค่ะ อุ้ย เสาไฟหัก เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่ง รถไถ รถไถลาวมาไถนา ตำเสาไฟ บ่ทันได้เปลี่ยน เพราะว่าที่นี่มันบ่ลง เพราะว่าสายมันตึงอยู่ เสามันถี่กันนะ ก็เลยบ่ทันได้ซ่อม เจ้าของก็บ่ได้อยู่บ้าน น้องก็อยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะ เลยบ่ทันได้พากันเปลี่ยน ค้างไว้ซั่น หางรถไถตำ อันพู้นเป็นนาหมีนะคะ อันนี้นาป้า นี่ของป้า ลูกพี่ลูกน้องกันกับแม่ เสาไฟไปคอกงัว ติดถนนทุกคนนะคะ ที่ยาวยาวไปทาง โชค หมาโชค จักหน่อยก็ให้หางเจ้าของนี่หมาโชค โชค ป้าลาวปลูกบักถั่วตัวนี้ นี่สระก็เลี้ยงปลา ผักบุ้งอิหยังก็เก็บนำนี่ล่ะ บักหุ่งป้าลาวก็ปลูกไว้ก็มาเอา มันบ่มาเอาลาวก็เอาไปส่ง มีแต่ของกินนำภูสา พริก ขิง ข่า ตะไคร้นี่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ใบมะกรูด บ่ต้องซื้อยากเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ แล้วก็ปลูกมะเขือเทศอีก คันตำส้มตำนี่ อยู่นี่มีซุอย่าง ทางนี้ก็สิฮกแหน่จักหน่อย บ่ทันได้ตัดว่าซั่น ไปแบกต้นข้าวโพดก่อนพี่น้อง แบกไปใส่รถ ตากล้องคือใคร ตากล้องคือแม่ นั่นน่ะสิแม่
อยู่ฮ่มบักม่วง จักอยู่ฮ่มบักม่วงจักแบกสองแบกอยู่เลาะกับยายวัน ส่ำนี้ล่ะ
เอาไปปั่นให้วัว
ยังดีนะมีต้นข้าวโพดยายนาง
พี่ฟ้าถ่ายไปเลย
ได้มีดแม่เดี๋ยวล่ะฮะเนี่ยมันจะทายได้ยัง
เสร็จแล้ว
หามีดก่อน
มันตัด
พูดไปเอาทั้งคนดีเกิน
จ้า เดี๋ยวเคลื่อนรถไปเอา
หมดแล้ว
ย่างทั่วบ้านป่าก่อน มีแต่ของกิน บักขามหวาน บักม่วง บักมี่ จ้าง ทางข้างบ้านทางพุ่นก็มีบักมี่ บักอิหยังก็บักเขียบ น้อยหน่า ต้นมัน ตะกี้ไปหาเก็บมันพุทธิสงฆ์บ้านเตยพุ่นล่ะ บักบวบ เบ้อเราเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเป็นซุ้มนี่ตะมึง มันโค้งมาเป็นซุ้มแล้วนี่ อันนี้บักเขียบ น้อยหน่า
มะนาวโห
แม่อันนี้ต้นอิหยังดอกไม้นี่
ฮะ
ท้องอุไรเหรอ
ใส่สีเหลืองแล้วทองไร
มันไม่ใช่สีเหลืองมันเป็นสีขาว
สีขาวนี่มันเป็นที่เขาเรียกอะไร
อีโถเหรอ
ไม่ถูกไม่บอกเขาเรียกอะไร
แม่นอยู่ ว่ารู้
ไม่รู้
อันนี้ บักม่วงหาวบักนาวโฮว่าติ
มะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้หู
อ๋อ
เรียกชื่อเต็มๆมันเนี่ยเห็นแต่คนอื่นว่ามะม่วงหนาวมะม่วงหาวมะนาวโห่
มันส้ม ผักกระเดา นี่เดี๋ยวต้นมะกรูดมา ต้นมะกรูด
ตำ
นี่
ตำสมเส้นกล้วย
อันนี้ก็ หมากกะบะโอ สะเดา สะเดา
เขาเกิดก็เนาะ
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บว่าแต่ลวก
จำก็บอก
ไปกินกับกะละซองเบิ่งมันแซ่บบ่ <laughs>
จำบ่
ป๊าดมันสุกแล้วตัวนี้แม่ มันเป็นสีดำ
เนี่ย
มันเป็นสีดำมันสุกแล้วบ่แม่นหรือ
มันสุกก็บอกหวานล่ะมันก็สิเบิดแห้งดกแห้งตัวเนี่ยแหนมหอดมีแต่ทอหน่วยบ่เดียวเห็นใบมันสุกแล้ว
ป๊าด ดกคัก
สุกแล้วมันสุกก็ออก หวานหวานที่กัน
ตาก็กินดีเด้
ฮะ
ตาเหลือมอะ
โอ้ป่านนี้มากินเอาไปนั่นเอาไปเพิ่นก็ว่ามันเปรี้ยว
กันนะ ชิมเบิ่ง แตก หวาน หวานอีหลี กับแบะ ไปเอาหญ้าให้งัว เอาไปเอาข้าวโพดให้งัวกัน ต้ม เข้าสวนบ้านป้าอีกสวนหนึ่ง พุ้นนะแม่ ฮ้องถามกันกับพี่น้อง เห็นแต่หัวไวๆ อยู่พุ้น พุ้นข้าวโพดอยู่ท้าย อยู่ท้ายไฮ่ สิแบกขึ้นมา อยู่ติดวัดเด้นี่ วัดบ้านเราแบบร่มรื่นมาก มีปู่ตาบ้านอยู่นี่ เดี๋ยวไปแบกข้าวโพดก่อนพี่น้อง นี่แหละ ตอนแบกย่างมาก็สิย่างกับร่องมันนี่แหละ ตะกี้แฮงไปเกี่ยวเอาหญ้าอยู่นำร่องมันสิเกี่ยวเนาะ แล้วก็วางไว้ แล้วก็แบก ตอนนั้นก็มันบ่สูงก็หาบได้อยู่ หาบ หลังคดหลังโก่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็แบกนำ คันย่างบ่สะดวกก็แบกใส่บ่า ไปค่ะ เต็มรถพอดี แล้วมือไว้แล้ว ป้าลาวขึ้นต้นหมากลำไย จับดีๆ เด้อ <laughs> กลับไปปั่นให้งัว คันมีบ่อยู่ก็แม่เฮ็ดผู้เดียว เพิ่นก็เอารถใส่น้ำมาใส่ ก็คิดเบิ่งพี่น้อง ผู้เฒ่าเอาไปเทื่อละน้อย มาถึงคอกวัวแล้ว แท้เดียน เศร้าแล้ว มารวยอะ รวยแล้ว เป็นบ่าวแล้วรวยอะ นี่ ปุ๋ยมึงจะติดอีกบ่ปุ๋ย
ผ่านเด้อ
ต้องผ่านนะ
ต้องผ่านนะ
อันนั้นแม่มะลิ
เจ้าน่ะต้องผ่าน
แม่ปุ๋ยพุ่นน่ะ อีหน่อยๆ เศร้าแล้ว แห้งแล้ว <laughs> มาลัย มาลัยน้อง ไอ้มารวยเนี่ย โอ้ย เต็มหน้าจอเลย มารวย มาลัยเป็นคักกว่ารวยอีก มาเกิดมาก็เกิดมาพ้อโลดเนาะ
ตอนนั้นมันอยู่ในท้อง
เซาแล้ว
ตอนน้อยๆ นี่
มันได้รับเชื้อสองต่อเลยเด้อเนี่ย
แม่มันไปฉีดยาบ่ฮะ ตอน
ฉีดอยู่
ตอนเดือนสิงหาที่ฮอดขวบแล้ว พ่อไปนอนโรงพยาบาลแล้วแม่นติ
แม่น ตาไปนอนโรงพยาบาล งัวก็เป็นโรคทางนี้ <laughs> สีต้นข้าวโพดก่อนมัน
ฮอดปีแล้ว เดือนสิงหาก็ฮอดปี
ไอ้รวย รวย
สิงหา เพราะฉะนั้น
รวย
พ่อบักหลาไป โอ้ ซื้อขุงงัวกับ 1,000 พุ้นเนาะ คันบ่จอดัง 1,000 เด้ คันงัว 7-8 เดือนนี่สิประมาณ 600-700 มันใส่ขุงมันน่ะนะ ใส่ดังมันน่ะ ซ้ำนี่สิประมาณ 500-600 ซ้ำนั่น 1,000 เด้อน่ะ กะหมุนเด้ เพิ่นเปลี่ยนบ่ได้ดอก
ปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาให้กินแล้ว สมาชิก เลยนั่งเล่นอยู่ท่งก่อน เย็นดี มันลม อยู่ในบ้านบ่ลมปานใด แล้วก็สิไปอาบน้ำ ไปตำหูก <laughs> เฮ็ดเวียกบ้าน แม่ตัด มีเวลาห่อข้าวต้มบ่นี่
ตัดของว่าเป็นข้าวต้ม ข้าวต้ม
เห็นกล้วยแล้วอยากห่อข้าวต้ม กล้วยมันงาม ส่ำนั้นกำลังห่อข้าวต้มแซ่บเลย
ตากนะ พนักงานของเฮา
เอากะทิกระป๋องเหรอ
ตัดแล้วก็ตากไว้ ตากไปเลย ตั้งหูก
ว่าสิเข้าไปตำหูกนั่นล่ะ คันสิห่อข้าวต้มก็สิบ่ได้ตำหูก
โอ้ย บ่ได้เวียก
<laughs> คันห่อข้าวต้มบ่ได้เวียกเลยเด้ บ่ได้ตำหูกเลย บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ว่าซั่นไปเร่งตำหูกแล้ว แม่ว่า แม่กำลังปอกข้าวโพดอันที่มันติดอยู่กับต้นล่ะ ลูกมันบ่งามดอก เพราะว่ารุ่นแรกเพิ่น อันป้าลาวเก็บไปแล้ว ลาวเก็บไป ลาวปลูกแซมกับมัน
ฝักน้องมัน
ฝักน้อง
ฝักพี่มันก็
เย็นดี
ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ
แซ่บบ่
จังได๋ค่อยโอ้ย
แซ่บบ่
นี่ตกเทน
แซ่บบ่หน่อยๆ บอกเอาไปนึ่ง บ่ได้ต้มเลย
นึ่งเอา
นึ่งเอา
ต้มมันจาง ฝักน้องมันไม่แก่หรอกเนี่ย เอากินไปเลย
มื้อนี้กินธัญพืช บ่ได้กินหญ้าเลย
2 วันแล้ว ดีมีต้นข้าวโพดมา
ธัญพืช เอาบอกว่าเลี้ยงงัวซอยกัน ป้ากับน้า <laughs> ผู้ใดอันเทิงลุงก็บอกไปเอาฮำอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นสีข้าวเนาะ มีฮำก็เอาฮำมาไว้ให้มันยามมื้อเช้า แล้วก็ไปหาหญ้าหรือหาอันต้นข้าวโพดมาให้กินสวย คาบบ่ายอีกติ กินดูแท้
คาบบ่ายกินฟาง
กินฟางแล้ว
ตรงนี้มันแรง
ต้นบักนาว
นี่แล้วได้กินคำนี้แล้ว
อันบักนาวอยู่บ้านที่เก็บไปจากบ้าน เอาเก็บไปจากนานี่บ่แม่ บักนาวเฮาอะ
จ้ะ
เก็บบักนาว นี่เด้ต้นบักนาว อันนี้ปุ๋ยตักออกมาไว้ เอารถยู้ได้เนี่ยพี่น้อง แบบใส่รถยู้ปูนไหม ย่างเอาคนนั่นย่าง รถดำน้อย ปูนสามล้อ เอ้ย ล้อเดียวนั่น เอามาเทเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย หน้ากับ โอ้ น้องกับอันแม่เราเฮ็ด บ่มีเครื่องทุ่นแรงเลย มะนาว อยู่สวนเฮาเอง โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ โครงเหล็กเวที เป็นเวทีของหกล้อนี่ก็ของเต็ม ตู้ลำโพงเต็มอยู่เทิงโครง อันนี้ตู้เบสอยู่เทิงนี้ เต็มไปเบิดเลยนะคะ ของเจ้าของที่เคยเฮ็ด พวกเครื่องมิกอุปกรณ์ก็อยู่ทางในบ้าน ก็บ่ทันมีหม่องเก็บหม่องเมี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิค่อยทยอยเฮ็ดไปนะคะ เดี๋ยวค่ะสิลงไปอาบน้ำ สิได้กินข้าวแล้วก็ข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง <laughs> แล้วก็เฮ็ดเวียกบ้านอีกนะคะ สิซักผ้าซักแพรให้ ที่นอนที่นอนให้เด็กน้อยอีก แล้วก็ติดตามหูกนะคะ แล้วตอนแรกว่าสิเข้าไปกินข้าวอยู่บ้านย่า บ้านพ่อแม่พี่พรนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคะ ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ